กำลังใจดีๆในเวลาที่เราท้อแท้ด้อยค่าตัวเอง หนึ่ง ไม่ต้องขออนุญาตใครในการเป็นตัวของตัวเอง เราจะต้องเป็นตัวเราเองในแบบธรรมชาติของเรา อย่าแคร์คนอื่น อย่าแคร์สังคมมากนัก สอง ทุกๆความรู้สึกของเรานั้นมีความสำคัญเสมอ ดังนั้นใส่ใจความรู้สึกตัวเอง และดูแลมันว่าความรู้สึกไหนควรเก็บความรู้สึกไหนควรปล่อย สอง รู้สึกก็เท่ากับรู้สึก อย่าไปปฏิเสธมัน สาม เราดีพอมาเสมอ อย่าไปด้อยค่าอะไรตัวเองมากมายเกินไป สี่ นี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของเรา พลาดบ้างก็ได้ อย่าไปยึดติดมากว่าเราจะต้องทำสำเร็จ ไม่พ่ายแพ้ ห้า คนอื่นยังไม่ให้อภัยเราไม่เป็นไร แต่เราต้องให้อภัยตัวเอง นี่พอแล้ว หก คนที่โดนเกลียดบ่อยครั้งก็เกลียดคนอื่นต่อ คนที่ฮีลตัวเองแล้วรักษา <coughs> ตัวเองได้ นี่ก็สามารถรักษาคนอื่นต่อได้เช่นเดียวกัน เพราะกำลังใจสูง เจ็ด ไม่มีคำว่าสายเกินไปในการค้นหาตัวเอง แปด เธอเกลียดเราหรือ อืม ไม่เป็นไร เราชอบตัวเองก็แล้วกัน เธอเกลียดเรา เราก็จะไม่เป็นไร เก้า เวลาที่กำลังผ่านอะไรยากๆ อย่าไปวิ่งหนีความรู้สึกนั้น ให้วิ่งชนเข้าไปเลยกับคนที่เรารู้สึกปลอดภัย แล้วก็หา safe zone ของเราให้เจอ สิบ พวกเราทุกคนตายหมด คนที่เกลียดเรา คนที่ชอบเรา เพราะฉะนั้นเลือกเลยว่าจะให้ใจกับคนไหน สิบเอ็ด เคยร้องขอความรัก ตอนนี้ต้องรักตัวเองให้เป็น สิบสอง เราหวังว่าวันหนึ่ง เธอจะเห็นคุณค่าของตัวเองในแบบที่ ที่เราเห็นในตัวในตัวเธอ นี่แหละมันเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกในการมองค่าของคนอื่น เพื่อที่จะมีกำลังใจในการกลับมามองค่าของตัวเอง สิบสาม ความสุขตลอดไปไม่มีจริงหรอก ความทุกข์ก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นอย่าไปยึดติดข้างใดข้างหนึ่ง สิบสี่ หวังว่าเราจะมีเป้าหมายชีวิตในตัวเองให้ชัดเจน เพราะเวลาในโลกใบนี้มันเป็นของจำกัด สิบห้า เราไม่สามารถที่จะช่วยคนที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือได้ ดังนั้นเราจำเป็นจะจะต้องรู้จักประมาณตนเอง สิบหก การรักตัวเองบางทีมันก็รู้สึกเห็นแก่ตัวบ้าง แต่ในบางครั้งมันก็จะต้องนำตัวเองกลับมารักษาตัวสาใจในโหมดที่ safe zone สิบเจ็ด ถ้าอยากให้ทุกคนพอใจกับเรา เราจะกลายเป็นคนที่ไม่พอใจกับตัวเอง สิบแปด เราทุกคนต้องการถูกได้ยินและถูกเห็นในตัวตนที่เราต้องการสื่อสาร ตรงนี้นี่แหละบางทีแล้วมันไม่เป็นไปตามดั่งใจหรอก ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติตรงนี้เราจะไม่คาดหวัง สิบเก้า เมื่อไหร่คือครั้งสุดท้ายที่มีคนถามว่าเราโอเคไหมแล้วเราพูดความจริง นี่แหละบางทีแล้วเราจะต้องอ่านตัวเองให้ออก ยี่สิบ ความรักยังไงก็มาพร้อมกับความเจ็บเสมอ แต่เชื่อสิว่า ถ้าเราบริหารจัดการมันดีพอ เราก็จะสามารถมีคู่ครองคนรักได้เช่นเดียวกัน แต่ย้ำนะว่าจะต้องมีปัญญาในการรู้จักบริหารจัดการความรักทั้งตัวเองและคนอื่นให้เป็น
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ